สวัสดีครับ อาจารย์ที่รักนกเขาใหญ่ทุกท่านครับ ขออนุญาตรายงานช่องอิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยครับ ครับ มื้อนี้ก็เอาเจ้าเพชรใหม่ออกมาอีกนะครับ นี่ครับ ครับผม เจ้าเพชรใหม่จัดแล้วครับ ดิ้นบับบับอยู่นะครับผม มื้อนี้ก็มาหมายระหว่างช่องบ้านวังสมบัติ กับบ้านเหล่าหลวงนะครับ เป็นมุมที่ซอแอเติบอยู่ดอกครับ ก็สิเป็นคนที่รู้จักค่อยสิกล้าเข้ามา เพราะว่าพื้นที่เขาเจ้าค่อนข้างอยากเป็นบุ่งและก็ซอแอะ ครับ เจ้าเพชรใหม่ครับ เจ้าเพชรใหม่จัดให้อีกแล้วครับ ดิ้นบับบับอยู่ครับ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งอาจารย์ ด้วยความเคารพครับ ย้านตาข่ายนะครับ ปีกมันออก ย้านเป็นแผลนะครับ ขออนุญาตหยุดคลิปแป๊บหนึ่งครับ ครับผม เอาลงมาแล้วครับ มื้อนี้มากับคุณพ่อประสงค์ครับผม สวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับ
สวัสดีครับ มื้อนี้มาให้คุณพ่อเพิ่นเบิ่งให้ครับ นี่ครับ เอาเลยพ่อ นี่แหละครับ กำลังก้มๆ ส่องๆ อยู่นี่ครับ พิจารณา มันอันจับปีกแล้วบ่ อันตาข่ายมันน่ะ ผมว่าด้าน ผมสิได้สานให้พ่อสานให้ใหม่อยู่ มันอัน
มันห่าง
มันห่างแล้วปีกมันออกไหมครับ นี่ครับผม คุณพ่อเพิ่นกำลังพิถีพิถันปลดออกให้อยู่ เจ้าเพชรใหม่ครับ อาจารย์ที่รักนกเขาใหญ่ทุกท่านครับ เจ้าเพชรใหม่นะครับ ใส่ไว้กกอัน นี่ครับ กกดู่ กกดู่เนี่ยครับ ติดเถียงนาเนี่ยครับ อยู่ใกล้ๆ นะครับ อาจารย์ครับ นี่ครับ โฉมหน้าของเจ้าเพชรใหม่นะครับ โอ้ เพิ่น เจ้าเพชรใหม่ครับผม นี่ครับ โฉมหน้าเพิ่น อาจารย์กำลังนะครับ คุณพ่อท่านกำลังเบิ่งให้อยู่ แต่เสียงใหญ่เด้อครับ นกตัวนี้ เสียงจนคือจั่งขันอยู่ในโอ่งนี่แหละครับ กูกูกูปูเป็นซั่นแหละครับ เป็นนกที่เสียงใหญ่ครับ